สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายน อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี ที Markets กับโปรโมชั่นใหม่ ร่วมเป็นพันธมิตรกับเราเริ่มต้นรับ rebate คืนสูงสุด สิบเจ็ด เหรียญเลยทีเดียว Forex for you ครับกับโปรโมชั่นใหม่ รับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เพียงเข้าร่วมการแข่งขันชิงทองคำไปกับโปรโมชั่นของเราแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเขาก็มีโปรโมชั่นใหม่ประจำเดือนกันยายนนี้ก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับกับโบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับเข้าไปอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นเพิ่มเติมนะ สวัสดีนักลงทุนครับ เรามาอัปเดตสถานะตลาดกันนะครับ ในวันนี้ดูเหมือนว่าสกุลเงินปอนด์เนี่ยจะมีปัญหานะครับ เป็นสกุลเงินหลักที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงตัวเดียวที่มีการปรับตัวอ่อนค่ามากที่สุดเลยนะครับ เมื่อเทียบกับบรรดาสกุลเงินหลัก แต่ก็ยังแข็งค่ากว่าสกุลเงิน Japanese Yen นิดหนึ่ง หลายคนถามมานะครับว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่านะครับ เท่าที่กระผมเช็คใน เอฟ เอ็กซ์ Street แล้วนะครับ ยังไม่ได้มีการรายงานถึงประเด็นสำคัญอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับ พบว่าเป็นการปรับตัวที่เกิดจากการแข็งค่าของ ยู เอส ดอลลาร์ในบางช่วงจังหวะแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูกราฟของดัชนี Dollar Index แล้วนะครับ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเราก็จะพอพบว่าตัวเขาเองก็ยังไม่ได้แข็งค่ามากมายนะครับ เรียกได้ว่ายังอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักเทคนิคจะดีกว่าครับ ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ในระดับ หนึ่งจุดสามสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าค่อนข้างทรงตัวเลยทีเดียว ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนะครับ ก็ยังอยู่ในทิศทางแดนบวกสะท้อนให้เห็นว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้มีการขานรับกับข่าวลบแต่อย่างใด ปัญหาของ Evergrande ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็ช่วยคลายความกังวลให้กับตลาดไปได้ในระดับหนึ่งส่งผลทำให้ราคาทองคำของเรานะครับขึ้นไปแตะแถวๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ ก็จะพบกับแรงเทขายทำกำไรกลับมาเป็นระยะระยะสืบเนื่องจากว่าในคืนนี้จะมีข่าวที่สำคัญซึ่งกระผมได้ส่งสรุปให้กับนักลงทุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในกลุ่มของเรา ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวข่าวนอกตารางกันดีกว่าครับ ไปเริ่มต้นที่ประเทศออสเตรเลียเลยนะครับ นอกจากจะได้รับแรงสนับสนุนจากปัจจัยของจีนแล้วเนี่ยยังมีข่าวที่ว่ารัฐมนตรีท่องเที่ยวของออสเตรเลียเปิดเผยในวันนี้นะครับว่ารัฐบาลเตรียมที่จะเปิดพรมแดนอีกครั้งภายในช่วงคริสต์มาสปีนี้เป็นอย่างช้า นายแดนเตฮานรัฐมนตรีกระทรวงการค้าการท่องเที่ยวและการลงทุนของออสเตรเลียกล่าวว่าผมเห็นใจชาวออสเตรเลียที่ถูกปฏิเสธไม่ให้เดินทางไปต่างประเทศในปีนี้ นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทุกคนควรได้รับการฉีดวัคซีน และเราต้องยึดตามแผนระดับชาติที่จะช่วยให้สามารถเปิดพรมแดนระหว่างประเทศได้ โดยอย่างช้าที่สุดเนี่ยก็คือวันคริสต์มาสครับทั้งนี้นะครับออสเตรเลียเนี่ยตั้งเป้าที่จะเปิดการท่องเที่ยวระหว่างประเทศเมื่อประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการฉีดวัคซีนครบทั้งสองโดสแล้วนะครับผู้คนจะสามารถเดินทางออกนอกออสเตรเลียได้อย่างอิสระโดยไม่มีข้อจำกัดอย่างไรก็ตามการเดินทางจะขึ้นอยู่กับกฎระเบียบและก็ข้อบังคับต่างๆของต่างประเทศนะครับผมที่จะเดินทางไปด้วยนายเตฮานได้กล่าวเอาไว้นะครับนี่ก็เป็นข่าวแสดงถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับประเด็นเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดแต่ทั้งนี้แล้วเหมือนจะมีข่าวดีแต่ก็มีข่าวไม่ดีครับเพราะว่าล่าสุดนะครับทางด้านของรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลียเนี่ยรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อใหม่พุ่งขึ้นอีกรอบหนึ่งขณะที่เมืองเมลเบิร์นเมืองหลวงของรัฐวิกตอเรียนะครับเตรียมพร้อมรับมือเหตุประท้วงต่อเนื่องเป็นวันที่สามเนื่องจากประชาชนไม่พอใจกับการใช้มาตรการการควบคุมโรคที่เข้มงวดรวมถึงการควบคุมการฉีดวัคซีนด้วยหากว่านักลงทุนได้ดูคลิปวิดีโอนะครับผมจะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าตกใจเหมือนกันตอนแรกนะครับไม่รู้ว่าเหตุเกิดที่ไหนแต่พอไปดูไปไปมาๆเอ้าเกิดขึ้นที่ออสเตรเลียเนี่ยก็คือประชาชนออกมากันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าไม่ได้มีการเว้นระยะห่างทางสังคมแต่อย่างใดออกมาประท้วงกันนะครับเนื่องจากไม่พอใจการทำงานของทางรัฐบาลครับก็แน่นอนครับคะแนนความนิยมของนายกรัฐมนตรีมอริสันของออสเตรเลียก็มีการปรับตัวร่วงลงมาด้วยเหมือนกันข่าวต่อมาครับยังอยู่กันที่ออสเตรเลียครับล่าสุดนะฮะเราไปดูประเด็นเรื่องของเรือดำน้ำกันบ้างดีกว่าครับนายแดนเตฮานรัฐมนตรีกระทรวงการค้าของออสเตรเลียกล่าวว่าข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศออสเตรเลียแล้วก็สหภาพยุโรปนะครับหรือว่า อี ยู เนี่ยจะมอบผลประโยชน์ให้กับทั้งสองฝ่ายและก็ช่วยให้ประเทศสมาชิก อี ยู มีบทบาทมากขึ้นในอินโดแปซิฟิกในขณะที่ออสเตรเลียพยายามจะเชื่อมความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสอีกครั้งหลังจากที่คว่ำข้อตกลงจัดซื้อเรือดำน้ำมูลค่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ไปก่อนหน้านี้นะครับทางฝั่งของ อี ยู ก็ได้ออกโรงสนับสนุนฝรั่งเศสเช่นเดียวกันโดยตั้งคำถามต่อสาธารณชนว่าข้อตกลงการค้ากับออสเตรเลียนั้นเนี่ยจะสามารถเป็นไปได้หรือไม่นายเตฮันกล่าวว่าข้อตกลง เอฟ ที เอ ระหว่างออสเตรเลียกับสหภาพยุโรปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายเลยนะโดย อี ยู เนี่ยสามารถใช้ข้อตกลงดังกล่าวเพื่อยกระดับบทบาทของกลุ่มในอินโดแปซิฟิกเนื่องจากเป็นภูมิภาคที่มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจสูงเลยทีเดียวก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ข่าวของนิวซีแลนด์เลยครับนักลงทุนล่าสุดนะครับทางรัฐบาลนิวซีแลนด์ได้มีการประกาศเพิ่มค่าปรับสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์นิวซีแลนด์หรือถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ แปดพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ท่ามกลางความกังวลว่าจะเกิดการแพร่ระบาดจากเมืองโอ๊กแลนด์ไปยังภูมิภาคอื่นๆเนื่องจากผู้คนในตอนนี้เนี่ยเริ่มฝ่าฝืนกฎระเบียบนางจาซินดา อาร์เดนนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์แถลงต่อสื่อมวลชนนะครับว่าความสำเร็จของเรามีพื้นฐานมาจากการที่ผู้คนส่วนใหญ่ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างไรก็ตามครับมีบางคนที่แปลกแยกซึ่งทำผิดกฎและทำให้ผู้อื่นเนี่ยตกอยู่ในความเสี่ยงรายงานดังกล่าวมีการระบุนะครับว่าบุคคลใดที่ฝ่าฝืนคำสั่งเช่นเดินทางโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจะถือว่ามีความผิดทางอาญาและปรับสูงสุด ห หมื่นสองพัน ดอลลาร์นิวซีแลนด์เพิ่มขึ้นจาก สี่พัน ดอลลาร์นิวซีแลนด์จากก่อนหน้านี้โอ้โห สี่ สามสิบสอง ประมาณ สาม เท่านะฮะ แล้วก็จำคุกด้วย หก เดือนนะครับออกขออภัย หรือจำคุก หก เดือน หรือทั้งจำและปรับนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่มีการยกระดับครับนักลงทุน และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารในช่วงเย็นครับ สวัสดีครับ